สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีจะพามาดู เอ่อ มาทำความรู้จักกับ กระดอม เพื่อนๆรู้จักกระดอมไหมคะ ลูกกระดอม เราจะมาทำความรู้จักกระดอมกันค่ะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้จักกระดอมแล้วก็ เม้นมาได้นะคะ ว่ากระดอมนี้สรรพคุณมัน มันเป็นยังไงบ้าง ตัวป้าศรีเองก็เพิ่งจะมา ทำความรู้จักกับกระดอมปีนี้ ค่ะ อันนี้กระดอมนี่งามมาก ยอดเลื้อยออกมา เดิมทีนั้นป้าศรีไม่รู้จักหรอกค่ะกระดอม เพิ่งจะมารู้จักกระดอมได้ ปีนี้ปีปีแรก กระดอมมันจะขึ้นตามพื้นดินเนี่ยค่ะ ขึ้นเอง นี่ค่ะ แต่ว่าบางคนก็ เอาไปปลูกนะ เอาไปปลูก กระดอมนี่มันเป็น มันเป็น พืชที่แบบหากินยากอยู่ บางที่ก็ไม่มีนะคะ กระดอมเนี่ย กระดอมค่ะ เพื่อนๆคนไหนรู้จักกระดอมและสรรพคุณของกระดอมมันเป็นยังไง บอกป้าศรีด้วยนะคะ ป้าศรียังไม่รู้จักเลยค่ะ นี่ค่ะกระดอม เขาเรียกว่ากระดอมค่ะ กินมันจะขมเหมือนมะระ มะระขี้นกอ่ะ เหมือนมะระขี้นกค่ะ นี่ค่ะ กระดอมมันนี้เหลืองละ ต้นมันเริ่มแก่แล้วค่ะ แต่ว่า ลูกเยอะค่ะ เนี่ย กระดอม สรรพคุณของกระดอม ป้าศรียัง ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ช่วยเม้นมาบอกด้วยค่ะ นี่ค่ะ กระดอมค่ะ ใครรู้จักกระดอมบ้าง สรรพคุณของกระดอมเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ป้าศรีทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ อยู่ในตัวกรุงเทพ อยู่ที่ ถนนรามอินทราค่ะ ไปทำงานอยู่ถนนสุขุมวิท แต่ว่าบ้านพักอยู่ถนนรามอินทรา แล้วก็ปัจจุบันนี้ป้าศรีป้าศรีนี้เกษียณแล้วค่ะ ไม่ได้ทำงานละ ก็เลยออกมาซื้อที่อยู่ ที่จังหวัดตราด ออกมาซื้อที่ที่จังหวัดตราดในเนื้อที่สามไร่ แล้วก็มาอยู่ มาอยู่ที่ตราดเนี่ยได้ปี ยังไม่ถึงปีดีค่ะ แล้วก็ได้มารู้จักกับกระดอม กระดอมตอนที่ป้าศรีไม่รู้จักอะป้าศรีก็เดินเหยียบ เดินเหยียบแล้วก็ถกทิ้ง ถกทิ้งแล้ว น้องสาวอ่ะเขาชอบ เขาชอบกินมาก น้องสาวน้องเขยเขาชอบกินมากกระดอม เขาเห็นป้าศรีดึงทิ้งเขาก็ดุ เขาก็ถามว่า ไปทิ้งทำไม ไม่รู้เหรอว่าเนี่ยของดี ของดีที่เขาชอบกินนะเนี่ย บางคนก็เอาไปปลูกทำนั่งร้านให้มันขึ้น แต่ว่า ป้าศรีไม่รู้จักไงป้าศรีก็เลย เดินเหยียบ เดินเหยียบกระดอม แล้วน้องเขาก็อธิบายให้ฟังว่ากระดอมเนี่ย มีประโยชน์ มีคุณค่า มีคุณค่าทางร่างกายเราเยอะมาก รสชาติเหมือน รสชาติเหมือน มะระขี้นกค่ะ ขมมาก ขมมากๆ ค่ะ ข้างในก็เป็นเหมือนมะระขี้นกเลย พอผ่าออกมาเนี่ยจะเหมือนมะระขี้นกเลยค่ะ แล้วก็ขม ขมมากเลย มีเยอะค่ะในสวนนี้ มีเยอะ แต่ว่าป้าศรีพามาดูจุดนี้จุดเดียวค่ะ พามาดูลูกจุดนี้ เวลาน้องเขาเก็บไปเนี่ย เขาจะ เอาไปผัด เขาเรียกว่า เอาไปคั่วกะปิค่ะ คั่วกะปิ เอาไปผ่าเอาเม็ดข้างในออก ผ่าเอาเม็ดข้างในออก แล้วก็เอาไปลวก แล้วก็มาแช่น้ำเกลือ เอา รสขมมันออก เพราะมันขมมาก แล้วเขาก็เอาไปคั่วกะปิ กินกับข้าว คนที่ชอบนี่เขาก็ว่ามันอร่อย แต่ป้าศรีกินไม่ได้ค่ะ มันขม มันขมมาก กระดอมค่ะ นี่คือกระดอม เพิ่งมารู้จักที่เมืองตราดนี่แหละ แรกเริ่มป้าศรีก็ไม่รู้จักหรอก สำหรับคลิปนี้ป้าศรีก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ เอ่อ พามาดูกระดอมค่ะ กระดอมนี้ก็ เป็น อาหารทาง เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นพืชทางจังหวัดตราดค่ะ ป้าศรียังไม่เคยเห็นเลย เพิ่งมารู้จักเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วป้าศรีจะทำคลิปใหม่มาให้ดู อีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ป้าศรีขอยอดหน่อยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆ อีกค่ะ สวัสดีค่ะ